สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Creative Garden อีกแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจเทนก่อนนะคะ กดกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปรับชมคลิปนี้กันเลย นี่เลยนะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือลำไยของเรานะคะ มันออกดอกแล้ว อีก 7 เดือนก็จะได้กินแล้วค่ะ ดูสิ ทุกคน ถ้าทุกคนไม่กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ คลิปนี้จะหยุดค่ะ กดแล้วใช่ไหมคะ ว่าถ้าไม่กดมันจะไม่ดูนะคะ นี่เลยลำไยของเรา พาไปดูกันก่อนนะคะ ไปต่อ นี่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆกันเลย ไปตามฉันมา ลำไยเราอร่อยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูให้เรื่อยๆ ไปถึงนู่นเลยนะคะ ไปกันต่อ โอ้ ดูนี่สิ ต้นใหญ่มาก ไปกันต่อค่ะ ไป ใกล้ถึงตรงนู้นแล้ว ไปกันค่ะ ตอนนี้เหนื่อยมากค่ะ เพราะตอนยังที่ยังไม่ได้ถ่ายวิ่งมานะคะทุกคน วิ่งมาเลย เหนื่อยมากๆนะ ดีเลย ดูลำไยของเราสิ โอ้โห ดูสิ ว้าว ว้าว โอ้ย มีต้นมะพร้าวด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ